อัปเดตสภาพอากาศในค่ำวันนี้ สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึง สิบหก ตุลาคม ฝนยังคงตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลของร่องมรสุม และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทย ระยะนี้จึงมีฝนตกหนักบางแห่ง ทิศทางของอากาศจะค่อนข้างแปรปรวน และมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น มีฟ้าร้องฟ้าผ่า ติดตามรายละเอียดพื้นที่ใดฝนตกหนักได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
จากอิทธิพลของร่องมรสุมทำให้เกิดฝนตกแช่ตกนานในวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนตกพร้อมกับมีฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วย ในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ทั้งบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในระยะดังกล่าวจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าประกอบด้วยค่ะ ลมตะวันออกเริ่มพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ฝนฟ้าคะนองระยะแรกจะเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า หลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็น และมีลมหนาวพัดลงมาปกคลุมต่อเนื่องปลายฝนต้นหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมเริ่มแน่ทิศเป็นลมตะวันออกบริเวณตอนบนของไทย ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ทิศทางของลมยังแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่ชุมพรลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงฝนตกฉ่ำกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึก และช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าต่อเนื่องได้อีก บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าว ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม และลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุม จึงมีฝนเกิดขึ้นในวันนี้ ปริมาณฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่ สิบหก ตุลาคม ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเจ็ด สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ฝนเกินกว่าร้อยละหกสิบ ของพื้นที่จะตกหนักตกแช่ขอให้พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ติดตามทิศทางของปริมาณฝนที่เกิดขึ้นและมีเมฆก่อตัวในวันนี้กำลังมีฝนตกช่ำตกหนักสลับเบาตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคเหนือเริ่มมีฝนฟ้าคะนองจากอิทธิพลของลมฝ่ายตะวันออกประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมในบางพื้นที่ค่ะบริเวณตอนบนจังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอแม่แจ่มอำเภอเสมิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนได้เล็กน้อยและเกิดฝนฟ้าคะนองที่อำเภอสบเมยอำเภอขุนยวมจังหวัดลำพูนจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอลี้ส่วนจังหวัดตากจะมีฝนตกหนักที่ท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระและอุ้มผางอำเภอเมืองตากอำเภอวังเจ้าจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนที่อำเภอน้ำปาดอำเภอทองแสนขันพิษณุโลกจะมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองบางระกำบางกระทุ่มเนินมะปรางวังทองวัดโบสถ์ จังหวัดพิจิตรมีฝนปรอยตกหนักสลับเบาปกคลุมทุกอำเภอโดยจังหวัดที่มีฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกส่วนสุโขทัยกำแพงเพชรจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดสุโขทัยจะมีฝนตกหนักที่สวรรคโลกศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยศรีนครกงไกรลาดจังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอพานกระต่ายลานกระบือไทรงามทรายทองวัฒนาบึงสามัคคีอำเภอคลองลานโกสัมพีนคร อำเภอปางศิลาทองคลองขลุงขานุวรลักษบุรีพิจิตรมีฝนตกหนักครบทุกอำเภอจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตั้งแต่อำเภอหล่มสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์ชนแดนหนองไผ่วังโป่งบึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพเกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งในวันนี้ค่ะ ปริมาณฝนหนาแน่นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะอยู่ด้านหน้าเทือกเขาค่ะซึ่งภาคเหนือฝนตกมากที่สุดคือภาคเหนือตอนล่างจังหวัดเลยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองเลยภูเรือนาแห้วด่านซ้าย จังหวัดขอนแก่นมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมามีฝนฟ้าคะนองฝนตกที่อำเภอพิมายโนนสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาสีคิ้วปากช่องปักธงชัยวังน้ำเขียวคอนบุรีเสริงสาง จังหวัดชัยภูมิมีฝนเกิดขึ้นที่ภักดีชุมพลหนองบัวแดงหนองบัวละเวบำเหน็จนรงค์เนินสง่าจัตุรัสอำเภอเมืองชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์คอนสารภูเขียวบ้านแท่น ขอนแก่นจะมีฝนตั้งแต่ภูผาม่าน ชุมแพสีชมพู กาฬสินธุ์จะมีฝนที่กุฉินารายณ์นามนเขาวง ร้อยเอ็ดจะมีที่โพชัยโพนทองเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดนครพนมจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอปลาปาก เรณูนคร ธาตุพนม นาแก จังหวัดมุกดาหารจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอว่านใหญ่ นิคมคำสร้อย จังหวัดอำนาจเจริญ จะมีฝนที่เสนางคนิคม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ หัวตะพาน อำเภอพนา จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มมีฝนตั้งแต่ม่วง สามสิบ อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำโรง นาเยีย เดชอุดม พิบูลมังสาหาร อำเภอโขงเจียม สิรินธร บุญทริก นาจรวย น้ำยืน น้ำขุ่น ทุ่งศรีอุดม จังหวัดศรีสะเกษ กันทรลักษ์ ขุนหาร เบญจรักษ์ น้ำเกลี้ยง ศรีรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอภูสิงห์ สังขะ กาบเชิง พนมดงรัก บุรีรัมย์ อำเภอบ้านกรวด ละหารทราย ประคำ โนนดินแดง ฝนที่ตกหนักพื้นที่สีแดงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ ส่วนมหาสารคามจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ ตอนบนของจังหวัดนครพนมจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอบ้านแพง อำเภอนาทม ศรีสงคราม นาว่า ท่าอุเทน รับมือกันด้วยค่ะ ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีตอนล่างของแต่ละภาค ส่วนภาคกลางนั้นฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรีจะมีฝนตั้งแต่อำเภอไทรโยค ศรีสวัสดิ์ พนมทวน หนองปลือ ห้วยกระเจา อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วง ท่ามะกา ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรีมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมือง สวนผึ้ง จอมบึง โพธาราม บ้านโป่ง ส่วนตอนล่างบ้านคาและปากท่อจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ขณะนี้ฝนตกมากที่สุดจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการ ใกล้กับแนวชายฝั่งบริเวณภาคกลางค่ะ และตอนบนของภาคกลางตกหนักมากที่สุดคือจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และสระบุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมากที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด วันนี้ใกล้กับแนวชายฝั่งตั้งแต่อำเภอท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมืองตราด ระยองจะมีฝนตอนบนได้แก่ปลวกแดง วังจันทร์ เขาชะเมา จังหวัดสระแก้วจะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรีมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านสร้าง กบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ ส่วนจังหวัดนครนายกมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านนา อำเภอองครักษ์ ฉะเชิงเทราทุกอำเภอมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่า เกิดฝนฟ้าคะนองระยะนี้ค่ะ ภาคใต้ฝนที่ตกหนักจะอยู่ฝั่งตะวันตกของจังหวัดเพชรบุรี หนองหญ้าปล้องแก่งกระจาน อำเภอเขาย้อย อำเภอเมืองเพชรบุรี ใกล้กับราชบุรีค่ะ ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จะมีฝนตกบางพื้นที่เป็นฝนปรอย และหนักที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดระนองตอนล่าง อำเภอเมือง อำเภอสุขสำราญ จังหวัดพังงามีฝนตกหนักที่คุระบุรีตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงาทับบุตร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกอำเภอมีฝนตกหนักรวมทั้งเกาะสมุยด้วยค่ะ นครศรีธรรมราชมีฝนตกหนัก ท่าสารา พิปูน นพิตำ ฉวาง ถ้ำพนราทุ่งสง อำเภอเมือง ชะอวด จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล ลานสกา ปากพนัง เชียนใหญ่ หัวไทร บ้านตาขุน จังหวัดกระบี่ฝนตกหนักทุกอำเภอ จังหวัดตรังมีฝนกระจายตัวแต่เป็นฝนเล็กน้อย ฝนปล่อย จังหวัดพัทลุงฝนตกหนักอยู่ที่ควนขนุน ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อย และวันนี้สตูลฝนตกหนักถึงหนักมาก สงขลาฝนตกหนักตั้งแต่ควนเนียงรัตภูมิบางกล่ำหาดใหญ่ สะเดา คลองหอยโข่ง นาทวี นาหม่อม จะนะ สะบ้าย้อย เทพา จังหวัดปัตตานีจะมีฝนที่อำเภอเมืองปัตตานี หนองจิก โคกโพ ยะรัง มายอ จังหวัดยะลามีฝนตกหนักตั้งแต่บันนังสตาทานโต และเบตง นราธิวาสมีฝนตกหนักตั้งแต่ตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี ศรีสาคร ระแงะ วันนี้ปริมาณฝนตกหนักสลับเบาบริเวณประเทศไทย จากอิทธิพลของร่องมรสุม และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง ลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ จึงทำให้เกิดฝนกระจายตัวในวันนี้ค่ะ ปรากฏการณ์ลานีญายังคงส่งผลและมีกำลังแรงตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ลานีญาคือลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้ายังคงพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ โมเดลฝนสะสมตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนตกหนักจากร่องมรสุมตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรฝนจะตกหนักส่วนภาคกลางตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีฝนจะตกหนักไปจนถึงศูนย์นาฬิกากรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีฝนตกฉ่ำตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึกเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในเขตเมืองซึ่งน้ำจะท่วมรอการระบายน้ำช่วงวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมบริเวณภาคเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์และตากฝนจะตกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะเตรียมรับมือกันด้วยค่ะในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ นอกจากจะมีฝนตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำช่วงดึกจะมีฝนตกต่อเนื่องที่ชัยภูมิ อำเภอเมือง บำเหน็จนรงค์ บ้านเข้า จัตุรัส จังหวัดนครราชสีมาด่านขุนทด โนนสูง อำเภอคง พระทองคำ โนนไทย พิมาย ประทายบัวใหญ่ จังหวัดขอนแก่น อำเภอมัญจาคีรี บ้านแฮด อำเภอพล แวงน้อย แวงใหญ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีจะมีฝนเล็กน้อย ช่วงประมาณหนึ่งนาฬิกาจนถึงสามนาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม หนองบัวลำพู อุดรธานี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ส่วนช่วงดึกๆประมาณศูนย์นาฬิกาไปจนถึงห้านาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออก หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนม ฝนจะตกและมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า อุบลราชธานี อำนาจเจริญช่วงเช้าจนถึงช่วงสายยังมีฝนตกต่อเนื่อง ระยะนี้ความชื้นค่อนข้างมากจึงทำให้เกิดฝนตกในวันที่ สิบสาม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จังหวัดขอนแก่น เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ฝนจะตกในช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากนั้นในจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู นครพนม สกลนคร ฝนจะตกในวันที่ สิบสาม ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงดึกเลยค่ะ ภาคตะวันออกและภาคกลางค่ำคืนวันนี้ฝนจะตกหนักตกนานหนักสลับเบาขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือ ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคม เข้าสู่ช่วงบ่ายบริเวณภาคตะวันออกวันที่ สิบสาม ฝนจะตกหนักที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยองตอนบนได้แก่ปลวกแดง วังจันทร์เขาชะเมาอำเภอแกลง จันทบุรี ทุกอำเภอ จังหวัดตราด ฝนตกหนัก โดยเฉพาะบ่อไร่เขาสมิงอำเภอเมืองตราด วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ฝนยังตกต่อเนื่อง ภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์เตรียมรับมือฝนตกหนักตกนานจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บริเวณภาคใต้ตอนล่าง เวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึงเช้าของวันที่ สิบสาม ฝนจะลดลง เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูลในวันพรุ่งนี้ฝนจะลดลงค่ะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม จะมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องได้อีกจากลมฝ่ายตะวันออกพร้อมกับมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทย หย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนมาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักตกแช่ ในบริเวณประเทศไทยทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบหก ตุลาคม เหนืออีสานตอนบน เตรียมรับมือฝนตกหนักตกนานตกฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูหนาวด้วย ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวฝนจะตกแช่ตกนานต่อเนื่องไปได้อีก จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ความชื้นจะลดลงอากาศจะแห้ง จะเหลือฝนที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ